วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่สำคัญมากมากอาจารย์อยากใช้คำว่ามาก เยอะๆคนหลายท่านเนี่ยสับสนกับคำว่าหน่วยแรงประสิทธิผลมากเลยมี total stress มี pore water pressure แล้วยังจะต้องมามีวันนี้เราพูดถึง3ตัวนี้ ก็ต้องเข้าใจตัวนี้เลย นะครับต้องเข้าใจเลยไม่เข้าใจอาจารย์จะตัดสินใจว่า บทที่4เนี่ยพอเขา อธิบายเสร็จแล้วทำเลย นะครับถ้าสอนบทที่5ไม่ทันก็ต่อตอนหน้านะครับ เอาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ขอให้เข้าใจตรงนี้อันนี้สำคัญนะครับเราจะเรียกเป็นภาษาไทยก็ได้หน่วยแรงประสิทธิผล effective อ่ะ มันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลความหมายอยากจะอธิบายตรงนี้ว่า ดินเนี่ยมันมี3เฟสใช่ไหม คืออะไร เนื้อดินหรือที่เราเรียกว่าเม็ดดิน soil solid แล้วเราก็ยังมีน้ำมีอากาศ อากาศเราคงไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะ เอาแค่ว่ามีน้ำเนี่ย ถ้าหักน้ำออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเม็ดดินอย่างเดียวถูกไหม การถ่ายแรงทั้งหมดเนี่ย โดยเม็ดดินอย่างเดียวโดยไม่มีน้ำมาช่วยหรือผสมผสานอยู่ด้วยเนี่ยเราเรียกอย่างนั้นว่าหน่วยแรงประสิทธิผลหน่วยแรงหมายถึงอะไร force หารด้วย area เราก็เรียก stress แล้ว force หารด้วย area เรามีแท่งคอนกรีตมาปังปั๊บเนี่ยมากดปั๊บเนี่ย นะ area ตรงนี้เนี่ยเราเรียก area ใน ศัพท์ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยมี force มา force หารด้วย area เนี่ยเราเรียกว่าหน่วยแรงถูกไหม หรือ stress นั่นเอง stress เนี่ย stress จะเท่ากับอะไรครับ force หารด้วย area แต่ถ้าเป็น normal stress เมื่อไหร่ normal แปลว่าตั้งฉากอะ normal stress เนี่ย นี่ไงมันตั้งฉากเห็นไหมเนี่ย ตั้งฉากกับพื้นที่ที่กระทำ normal stress เนี่ยเราจะใช้อักษรเป็นสัญลักษณ์ว่า sigma คล้ายๆเลข6 sigma S I G M A อักษรกรีก sigma เนี่ยจะเท่ากับ force หารด้วย area ก็คือนิยามเดียวกันกับข้างบนเราเรียกว่า stress หรือบางครั้งเราเรียกว่าหน่วยแรงถ้าพูดคำว่าหน่วยแรงในภาษาไทยเมื่อไหร่หมายความว่า force หารด้วย area เข้าใจตามนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังคลุมเครืออยู่ทีนี้คำว่า effective stress หมายถึงหน่วยแรงที่ส่งถ่ายระหว่างเม็ดดินกับเม็ดดินด้วยกันไม่เกี่ยวกับน้ำอ่ะหักน้ำทิ้งอ่ะ นะครับวันนี้เราจะพูดถึงหน่วยแรงภาวะน้ำไม่ไหลและภาวะน้ำไหล ทำไมถึงต้องมีภาวะน้ำไหลเพราะว่าเราจะได้อธิบายได้ว่าทำไมดินริมตลิ่งมันถึงพังเวลาน้ำลด นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือทำไมมันถึงเกิด boiling ในขณะที่ คนขึ้นไปลงไปเหยียบเคยดูหนังไหมทรายดูดอย่างเงี้ย นะครับสิ่งสำคัญคือตัวนี้นะครับวันนี้ ตัวนี้ ไดอะแกรมของแรงเฉือน หรือที่เราเรียกว่า stress diagram เนี่ย stress diagram เนี่ยต้องเขียนเป็นแหละ นะครับอุ้ยเราทำงานภาคสนามเยอะแยะเลยนะครับทำเยอะแยะเลยแต่เราไม่เคยมองจินตนาการว่าอ๋ออันนี้มัน stress เป็นอย่างนี้ stress diagram ออกเป็นรูปแบบนี้นะคือเราไม่เคยเลย พอเราไปพูดถึง lateral earth pressure sheet pile เพราะฉะนั้นเราอาศัยคนอื่นตลอดเลยโดยเฉพาะอาศัยคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ใช่ไหม ไม่ว่ากันครับใช้เรื่องซอฟต์แวร์ไม่ว่ากันอยู่แล้วอาจารย์ก็ใช้แต่ป้อนผิดป้อนถูกนี่อันนี้สำคัญ คือเราป้อนไม่ถูกเลย ป้อนพารามิเตอร์ก็ผิดแต่ต้นแล้วมันจะไปถูกได้ยังไง จริงไหมครับเพราะ stress diagram เนี่ยคือเราเหมือน bending moment diagram shear force diagram bending moment diagram shear force diagram สำหรับคานก็เขียนตลอดแนวความยาวของคาน ใช่ไหม ครั้งที่แล้วที่เราเคย วันที่23กรกฎาคมอาจารย์จำได้ที่อาจารย์เริ่มดำริว่าจะมีการพูดถึงปฐพีกลศาสตร์เนี่ยแหละ หลังจากวันที่23นะครับ ก็ถึงได้เริ่มเอ๊ะ คำว่า bending และ shear force diagram เขียนตลอดแนวคาน มันมี stress เกิดขึ้นตรงนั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 ้นเนี่ยตลอดแนวคานทำนองเดียวกัน stress diagram ของ ดินเนี่ยมันจะพูดตามความลึก เห็นไหมมันไม่เหมือนกันแค่ตรงนี้แหละนะครับโอเคนะครับอาจารย์ไปต่อเนาะ เอาละคราวนี้จะเริ่ม ก่อนถึงหน้านี้เรามาทำความเข้าใจกันอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวอาจารย์ดูซิอาจารย์สามารถใช้ นั่นได้หรือเปล่า เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอดู สิงหาคม66อ่ะ มันไหล โน้ตแล้ว สมมติเรามีดินนะครับหนึ่งก้อน ท่านที่ไม่เห็นอาจารย์แชร์ตอนนี้เห็นหรือยังไม่รู้ เสียงอาจารย์เบาอีกแล้วค่ะเอ๊ะเบาอีกแล้วเหรอ เบาไหมครับเนี่ย
เสียงปกติครับ
ปกติ
ปกตินะคะอาจารย์
หนูที่เขียนมาสงสัยจะมี ปัญหาเรื่อง
ตีครับ ชัดเจนครับ
โอเคครับ สมมุติเรามีดินอยู่หนึ่งก้อน
ปกติครับ
สมมติเรามีดินก้อนหนึ่ง นี่เป็นดินก้อนหนึ่งเลยถ้าเขียนอย่างนี้แสดงว่าอาจารย์ไม่ได้เขียนเป็น soil phase relationship เนาะ เราเรียกตัวนี้ว่า soil mass นะ อันนี้ soil mass หยิบดินมาหนึ่งก้อนจริงๆในสนามเราเรียก soil mass นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าหยิบขึ้นมาแล้วมันมีความชื้นอยู่ด้วยแสดงว่าข้างในมีโพรงและในโพรงมีน้ำขณะเดียวกันมันก็บางโพรงก็มีอากาศอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ในตัวอย่างนี้ที่อาจารย์กำลังจะพูดถึงครั้งที่แล้วที่เราพูดเนี่ยคือเรื่องที่พูดถึงเมื่อกี้ ว่านักวิทยาศาสตร์เขาคิดอย่างนั้น soil mass ก้อนนี้เกิดมีน้ำเต็มขึ้นมาข้างบนเลย น้ำท่วม เขานิยมใช้สัญลักษณ์เรือใบ แล้วเขาบอกว่าเขาอยากทราบนะ อยากทราบอะไรอ่ะ อยากทราบว่าที่ความลึก เนี่ยความลึกนี้ A เป็น section ที่ตัดเนี่ยอยากทราบความลึกจากนี่ลงมาถึงเนี่ยเนาะ เรียกว่า H แล้วกันเนาะ HA แล้วเรียกตรงนี้ว่า H ดูของอาจารย์นี่แหละเดี๋ยวเข้าไปดูใน PowerPoint มีอยู่แล้วนะไม่อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ความหนาของน้ำที่ท่วมเหนือดินเนี่ยเท่ากับ H เขาบอกจงหา อะไรจงหา นี่แรงนี่ ที่อาจารย์เขียนเนี่ย หารด้วย area ก็เป็น stress ถูกไหม เขาบอกจงหา สีเขียวเนี่ย total stress อันนี้คือ total stress สัญลักษณ์อย่างนี้ หมายถึงรวมทั้งหมด ทั้งน้ำทั้งดิน และก็จงหาด้วยตำแหน่งเดียวกันเนี่ยจงหา U สิ U เราเรียกว่า pore water pressure ไอ้ pore water pressure เนี่ยก็คืออะไรแรงดันน้ำก็คือ stress เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของไหลเขามักจะใช้คำว่า pressure แรงดันน้ำในโพรงดิน และจงหาที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยหาอะไร หา sigma dash sigma dash เนี่ยเราเรียกว่า effective stress effective stress นี่ไงมาแล้วนะ effective stress ไอ้ effective stress เนี่ยมีนิยามว่านิยามคือข้อกำหนดนั่นเอง ความหมายหรือ define มันน่ะ definition มันน่ะนะครับ sigma dash นั้นจะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ total stress นะลบด้วย U เนี่ย นี่คือนิยามที่บอกเราไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ effective stress ให้หา total stress ก่อน หา U ก่อน จับสองตัวลบกัน ที่ตำแหน่งเดียวกันความลึกเดียวกันนั่นเอง นะครับ โอเคเนาะเรามาดูรูปนะ ใครอยากเขียนรูปก็เขียนแต่จริงๆมันมีอยู่ใน PowerPoint อาจารย์ทำให้ดู สมมุติว่าเราจะหา total stress sigma ที่ตำแหน่ง A เนาะอย่างเงี้ยเขาเรียก vertical stress ใช่ไหม vertical stress เรายังเจอกันอีกหลายบทเนี่ย พูดปั๊บเราเป็นศัพท์เดียวกันนะ หน่วยแรงในแนวดิ่ง หรือ normal stress เนี่ยในแนวดิ่ง sigma A ที่ตำแหน่ง A เท่ากับอะไรครับ เท่ากับแกมมาน้ำ อาจารย์ขอพูดนิดนึงเนาะเรื่องแกมมาเนี่ย เรื่องแกมมาน้ำเนี่ย เมื่อกี้เราพูดกันตอนในเฉลยแกมมาน้ำเนี่ยนะจะมีค่าเท่ากับ 62.4 ปอนด์ ต่อลูกบาศก์ฟุตนี่เป็นระบบอังกฤษ อันนี้จดได้จดนะครับ แกมมาน้ำแบบเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นระบบเมตริกคือ 1,000 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรเราเป็นวิศวกร เวลาพูด ตัวเลขเมื่อไหร่ขอให้ใส่หน่วยด้วยนะครับ ถ้าเป็นระบบ SI unit คือ 9,810 นิวตันต่อลูกบาศก์เมตร หรือก็คือ 9.81 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อกี้ในข้อสอบของครั้งที่แล้วมีมาแล้ว อันนี้พยายามให้เก็บไว้ในกระเป๋าเราเลยนะครับ มันเป็นหน่วยที่เราควรทราบและตัวเลขที่เราควรทราบอย่างเหล็กเนี่ยความหนาแน่นเท่ากับ 7,850 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คอนกรีตใช่ไหม 2,400 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอย่างนี้เป็นต้น นะครับไปต่อนะครับ อาจารย์ก็กลับไปที่ตัวนี้ เราเห็นมีน้ำอยู่ข้างบนวิธีการหา stress เนี่ยหลักการก็คือเอาแกมมาของวัสดุนั้น หรือวัตถุนั้น อาจารย์ใช้คำว่าวัสดุแล้วกันเนาะ คูณด้วยความหนามันนะ stress ที่จุด AA เนี่ยมันมีทั้งน้ำมีทั้งดินที่อิ่มตัวดินที่อยู่บริเวณแถวนี้เนี่ย ดินที่อยู่บริเวณแถวนี้เป็นแกมมา saturate ถูกไหม แกมมา saturate อ่ะ มันอิ่มตัวใช่ไหมน้ำมันท่วมขนาดนี้มันไล่อากาศออกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่า หรือยกตัวอย่าง เหมือนมีเด็กสองคนคนหนึ่งหนัก5 กิโลอีกคนหนัก2 กิโล ยืนต่อชั้นบนบ่าเราขึ้นไปเพราะฉะนั้น น้ำหนักที่ลงบ่าเราเท่ากับ2 บวก 5คือ7 กิโล แต่นั้นเป็น force ถ้าหารด้วยพื้นที่บ่าเอาพื้นที่บ่ามาหาร มันก็จะกลายเป็น stress ถูกไหม เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือ แบบเดียวกัน ในเมื่อแกมมา W มีหน่วยเป็นถ้าเป็นระบบเมตริกกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วยอะไรครับคูณด้วยความหนา h อย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้ว ถูกไหมล่ะ ถูกไหมครับเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตร บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย แกมมา saturate คูณด้วยอะไร วงเล็บ HA ลบ H ใช่ไหม นี่เป็นสมการที่หนึ่งเลยที่อาจารย์เขียนให้ดู สมการที่หนึ่งเนาะ งงไหมครับตัวนี้ไม่งงนะ HA ลบ H คือ soil mass ที่ชุ่มน้ำอยู่อะ แต่ข้างบนเป็นน้ำน้ำแยกมาต่างหากใช่ไหมพูดถึงน้ำข้างบนที่ท่วมต่างหากหนึ่งตัวละเสร็จเรียบร้อย HA ลบ H ก็เป็น ซอยที่อยู่ในน้ำนะครับ โอเคนะครับ U จะเท่ากับเท่าไหร่ U ที่ A จะเท่ากับอะไรแกมมาน้ำ คูณด้วยอะไร HA เลยทีนี้ จากผิวน้ำลงมาจนถึงตำแหน่ง A เลย อันนี้เป็นสมการที่ 2 นะครับ เห็นนะครับ ถัดจากนั้นเราอยากได้ effective stress ที่จุด A เราทำไงครับ เอาสมการที่ 1 ลบสมการที่ 2 เราก็จะได้อาจารย์กระจายเลยนะ แกมมา W คูณด้วย H บวกด้วยแกมมา saturate คูณด้วย H A ลบด้วยแกมมา saturate คูณด้วย H แล้วก็ลบด้วยแกมมาน้ำจับลบกันไง คูณด้วย HA นะครับ เอาละทีนี้ อาจารย์จะจับเป็นคู่ๆนะเอาแกมมา WH จับตัวนี้ H เหมือนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นจะเท่ากับเอา H ออกนอกวงเล็บ แกมมาน้ำลบด้วยแกมมา saturate เห็นไหมได้หนึ่งตัวแล้ว จับตัวนี้ จับตัวนี้ จับคู่กัน บวกด้วย HA คูณด้วยแกมมา saturate ลบด้วยแกมมาน้ำ โปรดสังเกตนะครับโปรดสังเกตว่าตัวนี้เหมือนกันเห็นไหม เหมือนไหมเอ่ย เหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์กระจายให้เห็นอีกนิดนึง ก็คือเท่ากับอะไร ลบ h แกมมา saturate ทำให้มันเหมือนตัวหลังครับ บวกด้วย HA แกมมา saturate ลบด้วยแกมมาน้ำเหมือนแล้ว ดังนั้นดึงออกนอกวงเล็บ ตัวร่วม แกมมา saturate ดึงออกมาลบด้วยแกมมาน้ำ ข้างในก็กลายเป็น HA ลบ H ใช่ไหม คำตอบออกแล้วตอนนี้ และตัวนี้แหละครับคือหัวใจที่เอาไปใช้งานกัน ตัวนี้คืออะไรแกมมา dash ใช่เปล่า เขามีนิยามนี่ว่า submerged unit weight หรือแกมมา dash จะเท่ากับแกมมา saturate ลบแกมมาน้ำ ส่วน HA ลบ H ตัวนี้คืออะไรก็คือในรูปเอา HA ตัวนี้เนาะ ลบด้วย H ก็กลายเป็นดินที่จมน้ำเขาถึงเรียกว่า soil height ที่จมน้ำ soil height ในช่วงที่จมน้ำ โอเคนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เรางงให้เราหาซิกมาก่อน แล้วก็หา U จากซิกมาลบ U ก็เป็นซิกมา dash นี่คือวิธีการหา effective stress เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจพื้นฐานตัวนี้ เราก็จะทำความเข้าใจตัวอื่นได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์จบแค่ตรงนี้ก่อน กลับไปที่บายตัวหนังสือรวนหน่อยนะครับแต่ใน PDF ที่อาจารย์ส่งให้ไม่รวนนะอาจารย์ยังหาทางแก้ไม่ได้นะเนี่ย แต่เวลาเขียนรู้สึกดีเลยทั้งนั้นที่ ตอนนี้อาจารย์ต่อเราเตอร์นี่อยู่ใกล้มากแล้ว total stress นะครับเพราะฉะนั้น sigma เห็นไหมเท่ากับอย่างตัวนี้ตัวนี้ total stress เหมือนที่อาจารย์เขียนเมื่อกี้แหละแบบเดียวกันเลย นะครับ เสร็จเรียบร้อยออกมา U เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ U เท่ากับเมื่อกี้ แกมมาน้ำ คูณด้วย HA อย่างเงี้ยอันนี้สมการที่1อันนี้สมการที่2จับ1ลบ2มันก็ออกมาเป็น sigma dash นะครับ ยังไง sigma dash จะเท่ากับอะไรครับ gamma dash คูณด้วย soil height แล้วก็จบตรงนี้ไป เมื่อกี้นะครับ จดกันทันหรือเปล่า ครับ ใครจะจดตรงที่อาจารย์เขียนใน Samsung Note เขียนไม่ทันบ้างครับจะ เขียนใหม่ไหมหรือไง ทันไหมครับ
ขอจดใหม่หน่อยครับอาจารย์ขอจดใหม่หน่อยครับ
เอาอีกที
ครับขอบคุณครับ
เอาอีกทีใช่ไหม
ครับ
อาจารย์อาจจะได้ลอกอาจารย์คิดว่ามีแล้วอย่างนี้อันนี้ ให้เวลานิดนึงจด ก็เขียนไปแล้วตอนแรก
บาร์บีคิวนี่อะไรไก่เหรอ อ๋อหมู
อาจารย์ขอเลื่อนขึ้นอีกนิดนึงครับอาจารย์
ได้ครับได้
เดี๋ยวตัว ขอบคุณครับ
เห็นไหมตอนนี้
เอาให้สองไม้ ปวดฉี่มาก
เฉพาะหัวข้อนี้ที่อาจารย์เขียนเนี่ยบนหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยสำคัญมากๆนะครับบอกไว้เลย สำคัญมากๆถ้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยวิชาซอยเนี่ย เรามาได้ถูกทางแล้วล่ะ แล้วเมื่อใดจะใช้ sigma dash เมื่อใดจะใช้ total stress เนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับในตอนบทถัดไปเราจะรู้เลย จะไม่หลงประเด็นแล้วนะครับ
กวนอาจารย์เลื่อนหน้าขึ้นครับผม
อะไรนะครับ
รบกวนอาจารย์เลื่อนหน้าขึ้นครับผมเลื่อนหน้ากระดาษครับผม
เลื่อนขึ้นเหรอเลื่อนงี้เหรอ
ขึ้นครับ
อ๋อจะจดจะม่าน้ำใช่ไหม
ได้ครับผมแคปหน้าจอได้ครับ
เอาแคปหน้าจอได้นะ
จะได้ไม่ต้องจดครับผมแคปหน้าจอครับผม
อ๋อ ครับครับได้เนาะได้เนาะทำกันได้นะเห็นหลายคนก็แคปหน้าจออยู่ ครบหรือยังล่ะ
ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับ soil height คือ ดินทั้งหมดที่อยู่ในน้ำ นะครับ ไม่ใช่ soil solid ด้วยนะ เป็นดินบวกน้ำ เป็น soil mass ที่อยู่ใต้น้ำ
อาจารย์ครับ
เป็น soil mass ที่อยู่ใต้น้ำ
อาจารย์ครับขอแคปรูปที่อาจารย์สเก็ตหนะครับผม
ตัวไหนครับตัวไหนตัวนี้ป่ะ
ใช่ครับผม
เอาเลย ต้องขอบคุณท่านนายช่างท่านหนึ่งที่บอกว่าขอให้ทบทวนเรื่องนี้นะเพราะว่า อาจารย์คิดว่าจริงๆเข้าใจกันหมดแล้วนะอย่างน้อยที่สุดก็มาทวนกันหน่อย อาจารย์เลื่อนขึ้นนะ มีใครจะแคปอีก โอเคนะครับครบไหม